ตีไงจะเข้าจังหวะ ตีแบบเข้าจังหวะเหรอตีเข้าบีดมาล่ะ โย แล้วบวก10ชิ้นนี้แล้วก็เคาะไปอีกทีลองดูลูกอีกทีแล้วก็แตกไปอีกทีเอ้ยไอสัตว์วันนี้ดวงกูคงไม่ดีแล้วก็ตกบวก9แล้วก็ร้อนไปอีกทีเอ้า เสียงเริ่มหายแล้วครับผม แต่ว่าใจยังอยู่เคาะไปอีกทีจังหวะนี้บวก12มาอย่างลูปอย่างดีอะแล้วก็ตอนนี้บอกเลยว่าขอแค่3ทีแล้วก็เป็นบวก14อะ3ทีมันต้อง15มันต้องลงสระเอียมันต้องลงสระเอีย รอบนี้มันต้องแจกอะบวกนี้มันต้องแจกอะมันติดแตกแล้วก็ตีขึ้นไปบวก14เลยหรือเปล่าตกมาที่12แล้วก็ลงยาวเลยไอ้สัตว์ มันติด2แบบนี้ผมว่าน่าตีแล้วก็ลองเช็คดูแล้วก็กดไป1ทีจังหวะนี้เองตกมา11แล้วพี่ซ่อมไป1ทีแล้วก็ไม่ตีต่อตีต่อมันก็ต้องตกยาวไอ้เหี้ยตกมาตั้งแต่เมื่อวานตอนเช้าตีบวกเหี้ยอะไรไม่ติดมาเป็นระยะเวลายาวสัตว์เอ้ยแล้วก็กดไปอีก1ทีอ่ะ วันนี้เราจะมาตี slash หลายคนบอกว่ามันตีแบบ scat กูจะตีแบบ scat แล้วก็ตีแบบ slash แล้วก็กูจะตีแบบแบงค์วงแคสตีไงสัตว์แบบแบงค์วงแคสตีไม่ว่าไอ้สัตว์ กลับมาบวก11แล้วครับผม แล้วก็เป็นแตก2ของ slash อ่ะจังหวะนี้บอกเลยว่ากูต้องจดอ่ะตอนนี้กู Rap สดแล้วก็ใจกูจดแตก2แล้วกูบอกเลยว่ามึงลองดูไอ้สัตว์กูจะใช้ลิ้นกด <laughs> ติดไว้สัตว์สูตรลิ้นกดมาวะ เป็นติด1ทีแล้วก็ติดแตกลูปถ้ามันไม่แปลกก็เป็นติดแตกเด็กๆคนดูเขาก็รู้กันว่าเป็นดอกติดแตกใครๆเขาก็กดกันแต่กูกดไปติดแตกอีกครั้งจังหวะนี้ขึ้นมาบวก13อีกทีโย่วู้ เหนื่อยว่ะไอสัตว์กูเหนื่อยกว่าตีบวกคือกู Rap สดได้ไรสัตว์ เหนื่อยกว่าตีบวกคือ Rap สดได้ไรครับผมจังหวะนี้อ่ะมาดูกันที่ลูปดีกว่า แล้วก็เป็นบวก4ของ slash ขึ้นมาตอนนี้ beat จะจบกูไม่ Rap ดีกว่าเป็นดอกติดขึ้นมาแล้วก็เป็นดอกแตกจังหวะนี้ตีต่อแล้วก็เป็น2แตกอ่ะถ้าไปเคาะของหลักก็แหกไอ้สัตว์ <laughs> จบแบบแถมจบแบบแถมแล้วมิดดาว จะให้ผม Rap สดด่าใครบอกมาเดี๋ยวผม Rap ด่าให้ผมไม่ค่อยถนัดดีกว่าผมถนัด Rap ด่ามากกว่าปะ Rap ด่าลุงตู่คุณภูวนนท์เอาจริงดิ อ่ะ ไอสัตว์ลุงตอนเนี้ยเขาก็อยู่กันเต็มกรุงเขาออกมาไล่มึงเพราะว่ามึงแม่งเชี่ยทำตัวไม่สมกับเป็น <laughs> อะไรดีวะ วันวันมึงนอนเอาแต่เกาพุงงานการไม่ทำประเทศก็ไม่พัฒนามันไม่รุ่งอ่ะไอสัตว์อ่ะอยู่มานานนมกูไม่ได้พูดถึงลุงตู่กูพูดถึงลุงพล <laughs> พูดถึงลุงพลพูดถึงลุงพลกูลองอีกทีแตก3ดอกนี้บอกเลยมันต้องมาถ้าเกิดไม่มากูไม่ตีดีกว่ากูเอาชื่อ Slippery อ่ะเป็นสัญญาว่าดอกเนี้ยแตก3ติด2มันต้องมาไอ้สัตว์วู้ ติด2ไหมติด2ไหม พอวู้ เป็นไง กูเอาชื่อ Slippery Channel อ่ะเดิมพันไว้เลยไอสัตว์ว่ามันต้องมา จังหวะนี้ต้องติดถ้าไม่ติดบอกเลยกูจะดิ้นแล้วจังหวะนี้บีเสริมกูก็กดด้วยลิ้นเลย หลังคนเลยไป เอาไอ้เหี้ยแตกไอ้สัตว์ กดด้วยลิ้นมึงเนี่ยอย่าร้องอ่ะ สัตว์ขอ14กันไหม และจังหวะนี้ครับ หัวร้อนมากแตก2มาไอ้เชี่ยแม่งโคตรยากมึงจะยากเชี่ยอะไรนักหนากูก็ตีเคาะกลับไปเอ้า ไอ้เหี้ยค้าง <laughs> ค้างเลยสัตว์ <laughs> ลิ้นดิ อ้าวจังหวะนี้แตกแบบนอก แตกนอก อย่างนี้เรียกว่าแตกนอก แตกนอกไอ้สัตว์เอ้ย และจังหวะนี้ครับเป็นดอกแตกนอกของสแลชไอ้เหี้ยงงเลยไอ้สัตว์กดแล้วและจังหวะนี้ครับเป็นดอกแตกของสแลชโอเคครับผมลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับผม